สวัสดีครับผมพี่น้อง มารายงานตัวคำคำบ่ทันได้มืดครับผม ตะเวนใกล้สิตกดินครับพี่น้อง กับทีมงานเด็กน้อยอีกแล้วครับ มาใส่เบ็ดกันครับผม แต่ว่าจักสิพ่อกันใส่บ่บูนี่ครับ สถานที่มันหน่อยครับผม สงสัยใส่สลับกลับไปกลับมากันครับ เอา ฝ่าวครับผมมันคำติดตามครับพี่น้องมา พี่น้องครับผม ยางตั้งโดนครับตั้งไก่ครับผม ปุ้ยหมองใส่แหม เออแปลกครับ น้ำบ่มีแหมครับผมถอยมา หมองนี่นาที่ใส่ได้ครับ มีน้ำแนงน้อยครับใส่รถ นี่นาก็ใส่เลยครับผม เริ่มใส่แตะหมองนี่แหละครับน้ำบ่หลายหรอกครับพี่น้อง น้ำมีหน่อยน้อยหนึ่งครับผม นี่หน่อยก็ใส่ครับ สองสามแปดหลังครับผม ไป หอดหอด อย่างนี้ยาเลยครับหิวน้ำ โอ้ยพี่น้องครับผม ไป พยายามเบ็ดครับผมเมื่อกี้ว่าจะพยายามพ่อมูครับ <laughs> ถัง ถังพวกนี้หายครับผม <laughs> ตรงข้าเจ้ายิบถังหวกไปครับ พวกน้องๆยิบไปครับผม ก็เลยต้องรอจนว่าข้าเจ้ากลับมาครับ ข้าเจ้าได้ปลาดุกมาอยู่สองตัวสามตัวครับงามๆ เดี๋ยวไปลุ้นน้องเฮาต่อครับ ที่ได้คือข้าเจ้าว่าพี่น้องติดตามครับผมมา จัดไป ข้าเจ้าได้เฮาก็สิได้คือกันละเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมา ลมลม พี่น้องมันสิล่มครับผมยางเซ่ หลังแรกอยู่เสียหลังแรกหมานบัว ได้ละ เออเออล่มล่ม ได้ละ เยี่ยหมดครับผม แม่แนวมานอแม่แนวมานอบัดนี้ ใส่เยี่ยใส่ เยี่ยไว้ครับ ไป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 เรื่อยๆครับผม ดูไปเรื่อยๆครับ จำเบ็ดได้บ่ล่ะนี่ยุ่งไงกัน เบิดอีกบ่ เยี่ยมเบิดอีกแล้วครับผมโอ้ย เดี๋ยวจะใส่ไว้คือเก่าครับผมใส่ละ เอาถ่ายอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ก่อนครับผมแป๊บหนึ่งพี่น้อง ไป ลุ้นต่อไปเรื่อยๆครับผม ลุ้นจนเบ็ดเบิดพุ่นละได้บ่ได้กะ ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ห่วย พี่น้อง สิบ สิบ สิบขั้นสิบหลังแล้วที่เบิ่งมานี่อ้าวอยู่นี่เบ็ดอยู่นี่หายไปใส่ละ ฮะบ่ได้ใส่เหรอ บ่ได้ใส่ครับ อ๋อนี่ลงไปใส่นี่อันนึงครับผม หมุนปลาลงไปนี่แหละ ต้องไปรุ่นก่อนครับอื้อยังบ่ ใส่ไว้หลังนึงอยู่ครับผม เฮ้ย พี่น้อง ถือครับผม อีปูกินโอ้ยไปจะสร้างเดี๋ยวปูนี่พี่น้องขึ้นมาน้ำนะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปจัดการมันครับ กัดป่าคนครับผมนี่ อื้ออื้อมันใส่ครับผมหัวกระถือตัวแรก มากัดป่าคนเสยเลยแบบโอ้ โอ้กัดไปตั้งตายเลยครับ โอ้ยพ่ออีกได้ปลาไอ้ปูเด้อ โอ้ย เสียดายครับผม ปูกัดตายเลย เดี๋ยวสิปลดไว้ครับใส่ไว้ที่เก่าครับผม โอ้หัวกระถือตัวแรก ปูกัด หางเสือเลย ขาดที่เบิ้ลแหละปูเว้ย แน่นอนเบ็ดอยู่แน่นอนบัน นะบ่อเอ็ดเบ็ดครับ เงียบกิ๊บครับผม เงียบบ่พ่อที่ครับ ปูว่าดึงไปกินนี่ เนื้อหล่อนทุก ขั้นเลยครับผมพี่น้อง ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งถืออีปูกัดพร้อมครับผม ยามเบิดแล้ว บ่มีหยังเลย พี่น้อง <laughs> โอ้ยตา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 ยอยากอายข้าเจ้าเด้บ้านี่ พี่น้องอยากอายข้าเจ้าสนองบ้านมาน้ำกันมานี่ เมื่อไรปลาเว้ย โอ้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  เจ็บเบ็ดเมียบ้านสมอบ้านนี่ขันยามรอบนี่เขามาถือเก็บเบ็ดคักๆครับผม เอ้า สิบ่แห้งครับ <laughs> อยากอายข้าเจ้าพี่น้อง โอ้ยตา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 ย ได้เวลาครับผมพี่น้อง ไปยามเบ็ดครับ ลุ้นน้ำกันดีว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้ว่าบ่ได้ได้อยู่ครับผม ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ปูกัดพร้อมตายพร้อม มาไปลุ้นกันอีก พี่น้องลุ้นน้ำกันครับผมลุ้นซอยกันเลยครับให้มันได้ตัวใหญ่ๆครับผม โอ้ย หลังแรก มันบ่ถือเด้ครับผมแต่ว่าเหยื่อมันหล่อนครับ ปูหลายว่าบ่มีป่ามีแต่ปูแถวนี้ตอมก็ ถอดเลยครับผมมาเก็บเบ็ดเลยครับพี่น้อง ฮึม เก็บเบ็ดมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ถือปลาเข็งตัวเดียวนี่ครับผม <laughs> โอ้ยจะเลียตัวนี่ครับ อืม เอาคือเก่าแล้วครับ ดูวันที่ถือเนาะเบิ่งดูนี่ <laughs> ปลดครับผมปลดปลาเข็งก็เอาพี่น้อง <laughs> เออเอาคือเก่าครับปลาเข็งครับผม โอ้ย เข็งหน่อยซะแม่มวนไปเข็งไงครับผม <laughs> ถึกมาได้ยังไงพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย ตัวใหญ่กับบ่ถือให้เนาะ คือบ่มานเนาะมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย เอาเอาเก็บไว้ครับบ่มานครับผม มื้อนี้คือบ่มานแต่เนาะพี่น้องเนาะ เออ ไป บ่มานนี่เก็บเบ็ดกลับบ้านเลยครับบ่มาน พี่น้อง มาใส่บ่ถือหอมครับมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย ครับ บ่มานก็บ่มานพูดมื้อนี้พี่น้องเลย แทนที่สิมานเนี่ยเนาะ จักตัวสองตัวเนี่ยเนาะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเก็บลงโอ้โอ้พี่น้องมีหยัง มีหยังพี่น้องมีหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยัง ปลาถึกเบ็ดครับผม เฮ้ย ปลาหยังปลาหยังอุ้ยบ่ได้เอาขี้มานำบ้านวานสิบ่ได้ปลาครับผม ปลาดุกพี่น้องปลาดุก เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยปลาดุกครับผมเดี๋ยวใจเย็นใจอึ๊บพี่น้องดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ ดุกไงครับผม ปลาดุกเผือก <laughs> พี่น้องได้ปลาดุกเผือกครับผมนี่ โอ้ บ่ได้เอาขี้มานำบ้านนี่ ก็ไม่ยามรอบนะบ่ถือยักตัวเนาะ <laughs> ที่คิดว่าสิถือบานให้จังไดบาน สิได้หักเงียงได้พี่น้อง เอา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  โอ้ โอ้บ่ได้ขี้มานำพี่น้อง แต่ว่าก็หักได้ครับทั้งหนึ่ง อีกทั้งที่หักได้บ่ หาเงียงก่อนครับ โอ้ โอ้พี่น้อง หาเงียงง่ายขนาดเลยครับมันตัวใหญ่ครับผม โอ้ โอ้พี่น้องหักบ่ได้ครับผม เฮ็ดจังได <laughs> บ่ได้เอาขี้มานำติล่ะ จังไดดีเฮ็ดจังไดดี อืม สิทิ่มเฮาบ่ โอ้ หักบ่ได้เลยครับผม ข้างหนึ่ง โอ้มันแข็งแท้ โอ้พี่น้อง ต้องใส่สูตรไอ้เปียกครับผมพี่น้อง อย่าดิ้นเด้อกำแน่นๆครับ อืม ไป ไปต่อครับ รุ่นต่อครับผม รุ่นว่าสิถึกอีกบ่นะ ใส่บูเบ็ดอยู่ใส่แน่บูนี่ บ่ถือครับผมลังนี่ไป เดี๋ยวเก็บครับ โอ้ย บ่มานอีหลีครับมื้อนี้ จึงมันโมย้อนมันโมมานี่นะครับ ต้องเก็บครับผมเบ็ดไป โอ้ ให้แน่อยู่ถูกปลาดุกให้ตัวหนึ่งอยู่ ไป เงี้ยน่ะหล่อนทุกอันครับปูมันหลายมั้ง ผมมีป่ามีแต่ปูครับผม โอ้ย โมมานโมมานครับไปพี่น้องไปรุ่นของข้าเจ้ามา ว่าข้าเจ้าได้ปลากันบ่ครับผม ของข้าเจ้าได้บ่ติดตามครับผมของเจ้าของก็ต้องรุ่นแหละ <laughs> บ่หมานครับได้ปลาดุกเผือกตัวเดียวเอง ลุกไปแล้วครับว่าสิมาท่านเพิ่นที่พาพี่น้องไปยามน้ำเพิ่นครับผมพี่น้อง เพราะว่า เมื่อคืนได้ว่าได้ข่าวเพิ่นได้อยู่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามน้ำเพิ่นครับผม นี่ เพิ่นขังไว้นี่ครับ นี่อุ้ย ปิ๊ก ฝามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ฝามันเปิดอ่ะ โอ้ยตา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 ยฝามันเอียงพี่น้อง แต่ว่าบ่ออกหรอกมั้งคิดว่านะ ฝาเอียงนี่ เจ้ามุ้ยแม่หมอนอบานนี่ ฝาเอียงเสือเลยครับผมนี่ เอาไว้ทั้งโคกเนาะ โอ้เพิ่นได้อยู่ครับ นี่ มาจากเปิดของเพิ่นครับว่าเห็นฝาเอียงครับ เอาไว้บนโคกเลยยามันตายวะโอ้ยามันหลุดวะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับผมเพิ่นได้อยู่ พี่น้อง นี่ นั่นดิ้นอยู่ครับ เพิ่นไปเก็บเบ็ดเอาไปลุ้นน้ำเพิ่นมันก่อนมา ออกเนาะพี่น้องครับ นี่เพิ่นเก็บเบ็ดใกล้สิแล้วแล้วครับเพิ่นได้มาอีกอีกครับผมปลาข้อวะ เอ๊ะ นี่ครับได้ปลาข้อเพิ่มอีกตัวนึงเดี๋ยวยังไปเปิดของเบิ้งครับ เป็นรุ่นกันว่าเมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาดุกอยู่บ่ออยู่บิ่งนี่ครับ หลายตัวอยู่ครับสามสี่ตัววะอยู่นี่เนาะได้เนาะ ถือบ่ละบัน
เงียบกริบ
เงียบละบันย่ำเข้ามาถ่ายน้ำ <laughs> พี่น้อง ถือบ่อันนี้มาขึ้นนี่
อันนี้
ร้านนี้ถือเลยนะ
ถึกเลย
ไปทางไหนบัน
นี่แหละรอบบินนี่
บ่ ไปพี่น้องว่าจิมาลุ่นน้ำเพิ่นเนี่ยก็ได้บ่ถือซ้ำ <laughs> เพิ่นตอนช่วงเช้าครับ บ่ทันเลยครับผมเพิ่นได้อยู่ตัวหนึ่ง มองที่ว่าถือถือนี่ก็บ่ได้บ่ถือจักตัวครับ เพิ่นได้ปลาคออยู่ตัวหนึ่งครับช่วงเช้า เดี๋ยวไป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 เบิ่งของเพิ่นอยู่ในของครับที่ห้องที่ผมยกขึ้นมานะครับผม ว่า เพิ่นได้พอกิโลบ่ครับผมเอ้า อ่ะปลดเอาด้วยตัวนี้ นี่
เข้าอยู่
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
เออ
ปล่อยหมดแล้ว
ไปพี่น้องไปลุ้นกัน ไปเบิ่งของเพิ่นไหมล่ะว่าเพิ่นได้เท่าไหร่ครับอันนี้เพิ่นได้มาตุนไว้อยู่ในตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ ไป แบตก็จะเบิดครับ <laughs> นี่พี่น้องเดี๋ยวเปิดฝาเบิ่งเลย อืมมันมันตี มันต้องขัดมันดิ ปูมันสีบอยู่แล้วตีมันพลิกโดนแล้วนี่ ให้ก็ดูได้ปลาดุกจากตัวครับ ใส่ปลาดุก นั่น
ฮะ
นั่น
บ่อยู่ดิ
บอ
เอา
เมื่อกี้ก็บ่ได้เบิ่งให้นี่มันเป็นอย่างงี้ดิไปแล้วครับปลาดุก
ไปเบิดเลย
โอ้ปลาดุกตัว
สี่ตัว
โอ้นี่นี่นี่ยุงนี่ นี่ ฝาของยุงสิครับเมื่อกี้นี่นี่ ตอนผมยกขึ้นมา เรียบร้อยครับปลาดุกปลาดุกสี่ตัวไปอาลาด อุตส่าห์ยกขึ้นมาไว้ข้างบนนะนี่ อืม เดี๋ยวปลาควายยักษ์ตัวครับโอ้ยเสียดายเฮ้ยบัดนี้
ดุกมีตัวอ้วนทั้งนั้นเลย
บ่ โอ้ยพี่น้องนี่ เรียกปลาคอให้เบื้องต่างหนาครับสองตัว <laughs> เอาน้ำมาเทใส่
ปลาดุกคือเก่งเดียว
เก่งเก่ง พี่น้องเอ้ย
ไปหมดเลย ไปหมดเลยดิ
ไปเบิ้ลเลยปลาดุกปลาดุกมันไตดิ ไทตัวนั้นเอามาเทใส่กันไหม ตัวอยู่กับช่างอ่ะ
หมดอารมณ์เลย
<laughs> นอนเฝ้าอยู่ครับผม
โอ้โห ยังวะ โอ้โห
เบื้องเบื้องฝาครับ
เมียตัวใหญ่ๆนั่นเลย
ปลาดุกอ่ะ
นั่นแหละ
เบื้องนู่นนี่มันเลือดหลวมโพนี่มึงเลยพี่น้อง รู้ลงไปก็ได้ครับผม <laughs> โอ้ยถ้าแม่นผมมาเร็วได้มายกเร็วกับใครเนาะยกได้เบิ่งเร็วก็ ไปแต่เหิงบุนี่พี่น้องเอ้ยนี่เปิดจังปางยุงสีเวยนี่
นี่แหละ
เออนี่มันเอียงนี่นี่เป็นหุ้งสีเลยดินี่เพราะเชือกมันรัดอยู่นี่เองเนาะ โอ้ยเอาเอาใส่ <laughs>
หมดอารมณ์เลย
โอ้ยอุตส่าห์ดีใจครับผมที่ได้ปลาดุก
โอ้โหปลาดุก ยังโอ้โหตัวยังอ้วนทั้งนั้นเลย
ตัวนัมเบอร์วันนี้ตัวที่ใดนะ ตั้งมาทั้งนี้แล้วย่าลงไปโอ้ย
นี่ โอ้โห
ตาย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 
อะไรวะ อือหือ ไม่เหลือสักตัวปลาดุก
บ่เลียแล้วมันไตเก่งอย่างเยอะ
โอ้ ไอ้นี่มีอยู่ไม่มัดนี่เนาะ มันงูอีกแล้ว
บ่ให้เขาบ่หูเนาะ
นึกว่ามันไม่พอไปได้นะ
ปลาดุกก็มีแต่หัวครับผมของผมพี่น้อง
มันเอียงเฉย อย่างนี้เลยนะ
เออมันเอียงเลยเด้
อยากจะเตะตกมา โอ้ย
เดี๋ยวผมได้ปลาดุกตัวเดียวครับผมพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นก็ยังยังอยู่ปะคอ
นี่ตัวตัวใหญ่งี้แต่มีแต่ตัวอ้วนๆ
อ้วนๆมันบ่
ครับ
โอ้ยเสียดายเลยครับผมพี่น้อง โอ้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 เอ้า เอ้าผมบ่กล้าสู้หลายหรอกครับของผมครับผมพี่น้องนี่ แบตก็สิเบิดพ่อแบตเออจบคลิปก่อนเด็กน้อยสิไปยกเลยครับ เพราะของเด็กน้อยเพิ่นบ่ถืออยู่แล้วนะ <laughs> เหียนอยู่จังซี่เนาะมันเอียงเนาะ <laughs> อ่ะพี่น้องครับผม จบคลิปครับ ผมบ่ได้ครับโอ้ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเค็งน้อยตัวหนึ่งครับผม เสียแมคโครเพิ่นได้อยู่ แต่ว่าปล่อยไปสี่ตัว ปลาดุกตัวงามครับ โอ้ยว่าจิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม เพิ่นได้ปลาดุกมาตัวงาม ว่างั้นก็จมให้เจ้าของของอยู่โอ้ยเจ้าของที่เออเจ้าของของผู้เฮ็ดเฮ็ดขายให้นั่นแหละครับ ของเฮ็ดได้งามนะครับผม ของเบิ่งเอาครับบักงามเลย <laughs> เอาอย่าเบิ่งคักหลายครับเพิ่นเจ็บใจพอโดนหลายครับผมมันเสียดายบุญ <laughs> ขังไว้นาดวิ่งหนีแล้วครับผมเดี๋ยวจะกลับมาแจกแค้นมันที่เพิ่นมา <laughs> อ๋อครับผมพี่น้องจบคลิปครับเด็กน้อยไปเก็บเบ็ดเก็บเบ็ดเดี๋ยวกลับบ้านก่อนได้อดิ ป่าแห้งไงหลุดไปอยู่นี่ <laughs> ที่ต่างครับผมตอนนี้เหมือนราศีวสีแก้วครับผม กับปิกแมคโครเด็กน้อย หาอยู่หากินบ้านใหม่ครับเด็กน้อยอีหลีครับผม มาคล้องมาแข่งอยู่ให้ได้เตือนอยู่ กลับบ้านก่อนนะนี่ มันก็มีมือใดมือบอครับ แล้วก็มีมือพลาด <laughs> สวัสดีครับผมมีมือพลาดผม
จะได้ลาบซะแล้ว
เอ้ย ที่ได้ลาบปลาดุกแน่บ่ได้ลาบเว้ย